สวัสดีค่ะ วันนี้เอาบรรยากาศสวยๆนะคะที่ริมทะเลมาฝากค่ะ นี่คือเมืองAskvollประเทศ Norway นะคะ เป็นเมืองเล็กๆค่ะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางข้ามไปเที่ยวที่เกาะนะคะ ตอนนี้เรามารอขึ้นเรือลำใหญ่นะคะเพื่อนๆ เราก็เอาบรรยากาศบนท่าเรือมาฝากค่ะ นี่เป็นเมืองเล็กๆนะคะ แต่เป็นเมืองอาท่าเรือนะคะที่มารอเรือที่จะข้ามไปเที่ยวที่เกาะค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะแยะมากมายในช่วงฤดูร้อนนะคะ บรรยากาศสวยงามมากๆเลยค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะทุกคน ที่เราเห็นเรือวิ่งอยู่นี้ก็จะเป็นเรือชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้ค่ะ เพราะตรงนี้เป็นบริเวณที่เช่าจอดเรือนั่นเองค่ะ ช่วงเวลาที่เรามารอเรือออกนะคะ เราก็จะเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆทางบ้านนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศสวยๆที่เกาะมาฝากนะคะทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Angel Oil ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอาคลิปวิดีโอสวยๆ วิวสวยๆ มาฝากรอบหน้านะคะ นี่เป็นเรือที่เราจะข้ามไปที่เกาะค่ะ เราก็จะขับรถขึ้นไปบนเรือเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ